เวลาที่กระเฉดไม่ได้วาดรูป กระเฉดก็จะคิดถึงต่วยตลอดเลยค่ะ
อืม แต่ผมไม่เคยคิดถึงการวาดรูปเลยนะครับ
ไม่ใช่นะคะ กระเฉดหมายถึง กระเฉดคิดถึงต่วยบ่อยมากๆเลยนะคะ ชอบตอนที่เราแวะกินขนม กินข้าวด้วยกัน
เหมือนกันเลยครับ ผมก็ชอบกินขนมกินข้าวมากๆเลยเนอะ
ไม่เนาะสิ ไม่เนาะ ต่วยคะ กระเฉดจะขอพูดเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าต่วยไม่ตั้งใจฟังดีๆ กระเฉดจะขอไม่พูดแล้วนะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ คืออะไรครับค่ะ
ควาย มึงอะควาย มึงอะโคตรหยาบคาย กูแม่งเบื่อมึงชิบหาย เอาแต่หยอกกูเล่นคิดว่ากูเป็นเพื่อนเล่นมึงหรือไง แม่งเอ้ย
เอ่อกระเฉดครับ ผมรักกระเฉดนะครับ ผมอยากอยู่เคียงข้างและปกป้องไปตลอดเลยครับ
เวลาไหนที่กระเฉดไม่ได้วาดรูป กระเฉดก็จะคิดถึงต่วยตลอดเลย วันนี้กระเฉดเลยอยากจะขอโอกาส บอกอะไรต่วยหน่อยได้ไหมคะ
เป็นแฟนกันนะ
แล้วต่วยจะชิงพูดก่อนทำไมล่ะคะ ขี้แกล้งอ่ะ
ก็รู้นี่ครับว่ากระเฉดจะพูดอะไร เอ่อกระเฉดครับ ผมรักกระเฉดนะครับ ผมอยากอยู่เคียงข้างและปกป้องไปตลอดเลยครับ
กระเฉด กระเฉดขอให้ได้เป็นคนพูดอะไรก่อนบ้างได้หรือเปล่าคะ
ได้เลยครับ
ต่วยคะ ต่วยเป็นคนใจดีมากเลยนะคะ
กระเชษนี่ยังพูดตะกุกตะกักอยู่เหรอครับ
ต่วยคะ เราคบกันแบบจริงๆได้หรือเปล่าคะ
ครับ ได้ครับ ได้เลย
เราดีใจนะที่ต่อยมีความรู้สึกดีๆให้เรา แต่เราขอโทษนะ
อ่ะทำไมหรอ
คือเรายังไม่พร้อมอ่ะ เรายัง move on เรื่องพ่อแม่ไม่ได้ ไหนจะเรื่องที่เราทำไม่ดีกับตัวอีก เราเป็นแค่เพื่อนร่วมชมรมกันเถอะนะ
อืมอืม ถ้าเฟิร์นจะว่าอย่างนั้นน่ะ กันไว้ต่วยมึงอย่าร้อง อย่าร้องนะเว้ย
งั้นถ้ากินเสร็จก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะ
อืม
เราเองก็มีความรู้สึกดีๆกับต่วยนะ
ถ้าอย่างนั้นเราคบกันไหมอ่ะ
ได้สิ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่ง
อืม ได้ว่ามาเลยเฟิร์น
เราเริ่มต้นคบกันหลังจากเรียนจบได้ไหม แล้วก็ตอนนี้เราอยากจะกำหนดอนาคตของตัวเอง อยากกลับมาตั้งใจอ่านหนังสือสอบด้วย
อืม ได้ไม่มีปัญหา
งั้นตอนนี้เราก็ทดลองเป็นคนพิเศษกันได้นะ เช่นกินข้าวด้วยกัน อ่านหนังสือด้วยกัน
อืม มันต้องดีมากแน่ๆเลยอ่ะ
งั้นคืนนี้ไปอ่านหนังสือที่ห้องเราไหม
อืม เราจะไป
ต่วยเรารักเธอนะ
อืม เราก็รักเฟิร์นเหมือนกันนะ งั้นเรามาคบกันนะ
จบไปเรียนที่เดียวกันนะ แล้วก็อยู่หอเดียวกันด้วย
ถ้าอย่างนั้นเลือกหอที่มีผีดีไหม
ต่วย
ครับ
วันนี้ไปส่งเราที่ห้องหน่อยนะ
ได้เลยครับ
ขอโทษนะ ระหว่างเราคงเป็นได้แค่เพื่อน แล้วก็แฟนคลับกับศิลปินอะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะ
เมน
ขอโทษนะ ระหว่างเราคงเป็นได้แค่เพื่อน แล้วก็แฟนคลับกับศิลปินอะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะ
เมน
ไม่เป็นไรนะต่วย นายจะยังมีเราเสมอ
เราจะไม่ขอเป็นแฟนคลับ แต่เราจะขอเมนเป็นแฟนแทนนะ จะเป็นแฟนที่ไม่มีทางเปลี่ยนใจไปเมนคนอื่นแน่นอน
เราก็ชอบต่วยนะ และอยากคบกับต่วยมากๆ แต่เราทำไม่ได้ เพราะไอดอลมีแฟนไม่ได้
ไม่เป็นไรเลย เราเข้าใจ ถึงเราจะไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่เราก็จะสนับสนุนเมนตลอดไปนะ
ถ้าถึงวันนั้น เราคงได้คบกันจริง
เราจะรอวันนั้นนะ
เราก็เหมือนกันนะ
เราชอบเมนทุกอย่างนะ ทั้งในแบบไอดอลบนเวที และตัวเมนที่เป็นตอนอยู่กับเรา เราอยากเป็นทั้งแฟนคลับ แล้วก็คนรักของเมน
อืมเรารับคำสารภาพ เราก็อยากให้ตั๋วเป็นแฟนเรา ต่อจากนี้ไปไม่ว่าใครจะว่าเรายังไงในโซเชียลเราก็จะไม่แคร์ เพราะเราจะมีตั๋วอยู่เคียงข้างไปตลอด
อืม หึ
แต่ฉันเดียวดายลงทราย แสงสีเสียงดนตรียังมีเติมเต็มหัวใจ ฝืนยิ้มทั้งที่น้ำตาปริมในใจ No one by my side ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครดูความเหงาที่ฉันซ่อนไว้ในฝันฉันวอนให้ใครสักคนเข้าใจ จนได้เจอเธอที่มองเห็นฉันข้างในหัวใจที่มืดดำกลับมีแสงประกาย ความเหงาในใจมาลายเมื่อมีเธอ by my side ไม่ต้องกังวล Bright you can see me shine bright I'm not afraid of the night 'cause you give me light เมื่อมีเธอข้างกายฉันจึงไม่เดียวดาย ไม่เดียวดายอีกต่อไป because you're by my side.
อย่าเลย เราสู้เธอไม่ได้หรอก
จู่ๆก็ยอมแพ้เลยเหรอ ไม่ลองไม่รู้นะ
เฮ้ยเธอเก็บพวกนักเลงได้ขนาดนั้นน่ะ คิดว่าจะสู้ยังไงอะ
ก็ได้
ขอบคุณนายมากนะ ที่ทำเพื่อฉันขนาดเนี้ย ฉันมีความสุขมากจริงๆ แต่ฉันคิดว่าฉันคงไม่เหมาะกับที่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ทั้งอาจารย์ หลานผอ แล้วก็เรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยอะ สังคมที่นี่คงไม่เหมาะกับฉัน อีกอย่างฉันก็คงไม่อยากเป็นเป้าสายตาของคนอื่นด้วย ปีหน้าฉันจะย้ายโรงเรียนอะ
เอาจริงเหรอ เธอจะหนีไปเนี่ยนะ
เรื่องนี้มันทำให้ฉันรู้ว่าคนเรามันสู้ไปตลอดไม่ได้หรอก บางทีการหนีไปเริ่มต้นใหม่มันอาจจะดีกว่า ขอบคุณนายมากนะ ที่ทำเพื่อฉันนะ ถึงจะไม่ใช่ทุกเรื่องก็เหอะ ฉันจะไม่ลืมนายเลย
หลังจากนั้นลิลลี่ก็ไปทำเรื่องย้ายโรงเรียน เธอจะอยู่ที่นี่อีกแค่เทอมเดียว ได้ โอ๊ย โอ้ย
ไหวปะเนี่ย
อืมไหว แล้วเป็นไงอ่ะ ได้รู้อะไรบ้าง
รู้ รู้ว่านายออมมืออยู่
ฮะ รู้ด้วยเหรอ
ทำไมจะไม่รู้อ่ะ ทำไม ไม่อยากต่อยผู้หญิงเหรอ
ก็ใช่อ่ะ
นี่ แต่ถ้านายไม่เอาจริงฉันไม่ยอมนะ
อืม
เอาดีๆนะ
ก็ได้ก็ได้มา เฮ้ ฮะ เอ้ย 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 เอ้ย
นี่
โอ้ย
หมัดสวยนะ แต่ถ้าฝึกมากกว่านี้อาจจะรุ่ง
กรุณาด้วยครับ เซนเซ่ ลิลลี่ เรามีอะไรอยากจะบอกอ่ะ
ว่า
คือเรา เราชอบเธอนะ เธอก็คือความสุขของเราเหมือนกันอ่ะ
นายเป็นความสุขของฉันก็จริงนะ แต่ฉันชอบนายในฐานะเพื่อนมากกว่า ฉันคิดว่านายกับฉันน่ะไม่ได้เหมาะกันในฐานะแฟนนะดิ หิวแล้วว่า ไปหาอะไรกินดีกว่า ไปเร็วเพื่อน
หลังจากนั้นเราก็ได้เป็นเพื่อนกับลิลลี่ หวังว่าพลอยจะหมดห่วงนะ เราทำไม่ลงหรอกผู้ชายไม่ทำร้ายผู้หญิงอะ
นี่นายเชยชะมัดเลย เดี๋ยวนี้เขาเท่าเทียมกันแล้วไม่รู้เหรอ
ก็เราเชยอะจะทำไม ยังไงเราก็ไม่ทำร้ายผู้หญิงอะ
เธอน่า แล้วนายคิดว่านายจะสู้ฉันได้เหรอ
เฮ้ยได้ไม่ได้ไม่สำคัญอะแต่เราไม่อยากทำ
เอาเถอะนาฉันไม่ซีเรียส เร็ว เร็ว
เฮ้ย
เร็ว
เฮ้ย
เร็ว กาดตกแล้วนะ
ลิลลี่
คือ นายเป็นผู้ชายคนแรกเลยอะ ที่รับฉันได้แล้วก็ทำเพื่อฉันขนาดเนี้ย ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนเลยอะ
รู้สึกยังไงหรอ
ชอบ
ฮะ
เออ ฉันชอบ
อะไรนะ
ฉันบอกว่าฉันชอบ
ไม่ได้ยินอ่ะ
โฮ้ย
เอ้ย
ฉันบอกว่าฉันชอบนายได้ยินชัดไหม
ชัดแจ๋วเลยครับ แล้วเราก็ได้แฟนคนแรกในคืนวันฮาโลวีน ถึงเธอจะห้าวหัวแข็งแต่เธอก็น่ารักไม่เหมือนคนอื่นเลย ขอให้เธอไปสู่สุคตินะ เราจะไม่ลืมเธอเลย
ขอบคุณมากนะ เราได้ผลลัพธ์แล้ว
ผลลัพธ์ที่ว่าคือ
มันไม่น่าใช่สิ่งที่เราคิดอะ ก็ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องมีห่วงบนโลกนี้อีกต่อไปแล้ว
คุณตัดสินใจดีแล้วเหรอ
ขอบคุณต่วยมากนะ ที่ทำให้เราสนุกกับชีวิตอีกครั้ง ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เกิดมาเจอกันอีกนะ
เราเจอกันนะวุ้นวุ้นไปสู่สุคติ แล้วชมรมวิทย์ก็กลับมาทำการทดลองจนดึกได้อีกครั้ง
เราได้ผลลัพธ์แล้ว
ผลลัพธ์ที่ว่าคือ
ไอความรู้สึกพวกนั้นมันหายไปแล้วอะ เราอยากให้ตัวเป็นเพื่อนเรามากกว่า
เหรอ
ตัวเป็นเพื่อนคนแรกของเราเลยนะ เราตัดสินใจแล้ว ว่าเราจะอยู่แบบนี้แหละ อย่างน้อยเราก็มีเพื่อน ตัวจะอยู่เป็นเพื่อนกับเราต่อได้ไหมล่ะ
อืม ได้สิ และเราก็ได้เป็นเพื่อนคนแรกของผีห้องวิทย์ อย่าไปเลยวุ้น อยู่กับเราเถอะนะ
เราได้ผลลัพธ์แล้ว
ผลลัพธ์ที่ว่าคือ
นี่แหละ ผลลัพธ์ที่ว่า เราอยากอยู่ข้างตัวตลอดไป
เราก็เหมือนกัน อยู่ด้วยกันนะวุ้น
แต่เราเป็นแบบนี้ ตัวรับได้ใช่ไหม
เราไม่สนใจหรอก ขอแค่ได้มองเห็นเธอ ได้สัมผัสเธอ เราก็โอเคแล้ว วันนั้นเอง เป็นวันที่ผมได้มีแฟนคนแรกที่ไม่ใช่คน แต่ผมก็ไม่แคร์หรอก เพราะว่าเธอน่ารักขนาดนี้